ทำไมบริษัทเราคนเก่งๆลาออกบ่อยจังเลย เอ๊ะทำไมคนเก่งๆ คนที่นิสัยดีๆ ถึงลาออกบ่อย แสดงว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติ วันนี้สิ่งที่พี่ใหญ่บอกคือลองกลับมาวิเคราะห์ใน 2 แง่มุมนะ เรื่องแรกก่อนก็คือองค์กรหรือว่าบริษัทของเรา หลายครั้งหลายหนเวลาที่เรามีคนเก่งๆเนี่ย คนเก่งๆต้องการการเติบโตครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์กรของเรามีวิสัยทัศน์หรือว่ามี vision ใหญ่พอที่จะทำให้เขาเติบโตหรือเปล่า เพราะถ้ามันไม่ใหญ่พอแล้วมันไม่ cover ความฝันของเขาอะครับ แน่นอนเขาก็ต้องเดินทางไปตามหาความฝันของเขา แต่ว่าถ้าองค์กรของเรามี vision ที่ใหญ่พอ แล้วเขาสามารถเดินร่วมทาง ตามความฝันของเขาได้ เขาจะยังอยู่กับเรา นั่นคือส่วนแรก อีกส่วนหนึ่งคือคนที่เป็นหัวหน้างาน ผมว่าตรงนี้เป็นส่วนที่สำคัญ เพราะถ้าต่อให้น้องเก่งๆ แล้วไปอยู่กับหัวหน้างานห่วยๆ เป็นคนที่แบบเกรี้ยวกราด เป็นคนที่โมโหร้าย ไม่รับฟังเหตุผล ผมบอกได้เลยว่าคนเก่งๆ เขามีทางเลือกในชีวิตได้เยอะมากๆครับ เขาไม่จำเป็นจะต้องมาทนกับหัวหน้าห่วยๆ อย่างนั้น